สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ นี่พี่ยาวคือเก่า
ครับ
คนเก่าคนเดิม
เจ้าคิด ว่าไม่เข้าหาย
เขาอยู่ใส่ไอนี่ เราอยู่ไหน
นี่ไงขายออก
คืออะไร โอ้
ขายออก
พี่น้องไหนไปยืนเทียบดูเทิงมาหน่อยอ้าวพี่น้องดาราค่ายออก
เห็นว่าเห็นว่า
เออ ไปไปไปเฮาหาเล่น มาเที่ยวโลตัสพี่น้องมันหากินข้าวนะพี่น้องครับ
โอ้ยโทษ
ไปไปหาผู้สาว
อยู่ไปก่อน
แต่เขายังไง
อะไร
อะไร ยิ้มยัง
อ่ะ
ยิ้มยัง ยิ้มยังเขินใคร
จุดหนึ่งก่อน
คือตอนนี้ ของอะไรสุดกระเป๋าเอาเอานั่นเอาปึกเอาปึกนั่นไหม เออ
เบิร์ดไปไหน
หมดละไปครับพี่ยาวครับ ไปเจอกันครับ
ไปเอา ไป
ไปเบิ้งไหมคือว่าสิไปโทรศัพท์ ฮะ
อ่ะ
ก็ไม่อยากได้โทรศัพท์ไปเบิ้งไหม
ว้าวว้าว
ก็เอาบ่โทรศัพท์
ว่าฝากไว้ก่อนฝากเป็นไว้ก่อน
เอา ฟังไว้ก่อนหาเงินก่อนติ
งานหาเงิน
คือนั่งมันก่อนนะนั่งเป็นบ่สงวนสิทธิ์พะนะสงวนสิทธิ์สำหรับลูกค้ามีนั่งบ่ได้ซ้ำ <laughs> นั่งได้อยู่นี่พี่น้องกันถ่ายไปเบิ่งสวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องโตสร้างเรื่องเฮาไปไสมา
หมอนวด
โอ้คือรักมาผู้เดียวแท้
กลางหมอนวด
นำหาว่าซั่น
เออนี่ไงว่าไหน
ไปพี่น้องไปหาเบนปานพาลูกมาเล่น <laughs> ปานพาลูกมาย่างเล่นเด้เดี๋ยวเข้าน้ำมาเหรอ
ได้เข้าห้องน้ำมา
ดาดาราครับ มีหอดกล่องจับ มีหอดกล่องไทย อายบ่เขินบ่
บ่ธรรมดา ปกติครับ
ชินแล้วคนเป็นดาราเนาะ
แล้ว
พี่ยาวซื้อนาฬิกาให้หน่อย
ทำไมแสดงว่ามีเยอะใช่ไหม
ฮะ
แสดงว่ามีแฟนเยอะใช่ไหม
ทำไม
เฮ้ย
ไม่มีเวลา
แบ่งเวลาให้กันเลย จะได้แบ่งเวลาไงไม่ดูเวลาเออ
ซื้อนาฬิกาให้แน่อยากได้นาฬิกา ของขวัญวันเกิดเร็ว
บอกของขวัญอะไร ขอขอขอพ่ออะไร
ขอพอการ
ได้เอาโอกาส
ขอพ่อการชัยก็ได้
เออ
ไปฝั่งนี้ไหมคนเยอะ เอาบ่นี่สุดนี่
หมด
เอาบ่
ไปไป
สิซื้อให้เร็วๆอ่าสิซื้อให้เอาบ่
ได้
เอาไอ้ใส่คือดิ
ลองดูมัน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ โอ้ต่ำต่ำ พี่น้องบอกทางไปเล็กหน่อย โอ้ยโอ้ย อยากหัว
ไม่ได้ว่าจะว่าตรงคุณหรือเปล่า
เห็นเพื่อนไหมนั่นเพื่อนมาแล้ว
ไหนล่ะ
นั่นไง
เอา กระเป๋าก็เจ้ารถ ส่งกระเป๋าสวยเลย
เออ ของ
ไปเบิ่งบ่
มามาจะถะจะไปเบิ่ง
เดี๋ยว จังมาเบิ่งจังมาเบิ่ง
กินบ่โดนัท สิบสองชิ้นพอดี
เดี๋ยว ทำธุระเสร็จก่อนโอเค
อ่าทำธุระเสร็จก่อน
ใช่เอาเอาธุระเราเสร็จก่อน
เป็นจะเสียบให้ นี่พิซซ่ากินบ่นี่พิซซ่า
ซื้อทองให้หน่อย
ฮะ
ซื้อทองให้หน่อย
บักกอกนี่
อ๋อ
<laughs>
ซื้อทอง ไอ้ที่ว่าไอ้เสียอยู่
มันมีเงินแล้ว
ไม่บอก
ไปขอ ไปขอบอโจเด้อ
อยากเลย
ไปออกหน้า พี่เบนเสร็จยัง ไปดูพี่เบนเสร็จยัง
พี่เป็นทำอะไรทำไมคือว่าเสร็จจัง
พี่เบน อยู่กับสาว
อ๋อ คือมึงไปคือมึงคือมึงแบบอะไร
พี่อยากกิน เอ็ม เค ไหม
กินดูกิน
กินเป็นไหม
กินเป็นเข้าปากเข้าครับ
เคยกินไหม
ยังเลย
โอ้ย พี่น้องสนับสนุน
จริงๆจริงๆส่วนใหญ่เคยกินแต่หมูกระทะ
เออ
แจ่วฮ้อนประมาณนี้แม่น
เออ เค เอฟ ซี ยังสิเนาะ
แม่น
พิซซ่าก็ท่านได้เคยเอ็ม
แม่นอีหลี
เค ก็ท่านได้เคย
แม่น
หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
หลายอย่างอยู่ครับสนับสนุนมาได้ครับ
สนับสนุนเพื่อนแหน่เพื่อนอยากกิน
พี่น้องกันนะ
อิหยังภายน่ารัก
พาอาเสี่ยมาผ่อนโทรศัพท์ นี่
จะบอกไอ้ไอ้
เสียเลย
เสี่ยนี่เสี่ย
คือบ่เห็น
นี่นี่
เอ้านี่นี่บ่โอ้ย
ฮะ โอ้
มันได้แท้อยู่ใต้ๆ
เพิ่นอยากได้โทรศัพท์แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ผ่อนดอกเออพามาเบิ่งก่อนซื่อๆเพราะว่างบทันได้มี
อืมพามาเบิ่งก่อน อืม
งบทันได้มี
เอาพี่ย่องคือว่าสิซื้อโดนัทไปกินเฮาบ่ซื้อติซื้อบ่
งบทันได้มี
ถือบ่ปะเอาไปถือบ่
อยากบ่
ซื้อหยังซื้อปลาเผาอ่ะ
โดนัทแหม
โดนัท
เอานั่นไป
โดนัทอยู่ข้างในมันสิบสองชิ้นร้อยเก้าเก้า
อยู่อยู่หม้องไหน
อยู่ใกล้นี่
ไปเบิ่งที่หลัง
กินบ่ไปเบิ่งเอา
ไปเบิ่งที่หลัง
ลุปเลือกสิหนีบ
ไปบ่หนีบดอก
เขาแม่เอ้า ไม่
เนี่ยถอยหลังกลับไปกลับมา ฮะ มันอยู่หม้องไหนเขาบ่รู้เด้ตก
เออไอ้ย่าสิพาไปดอก นี่นะครับอยู่ช่องเขาอยู่กับช่องยาวเป็นตะเบิงนะครับผม
เมื่อกี้บ่ได้โทรศัพท์เลยครับเงินบ่พอครับเงินบ่มีครับ
ยาวเพชรบ้านแพง
โทรศัพท์เพิ่นตัดดู
อืม
เออ
ถ้าคลิปว่าได้
เออถ่ายคลิปบ่ได้
ช่วงนี้อาศัยก่อน
แม่นอาศัยหมู่ก่อน อาศัยหมู่ก่อน
มันเห็น
อะไร
เอาไปยางรันเวย์ดูยางรันเวย์ดู
แต่ขนาดนี้
เวลาแคทบอกนี่ดี
ยังพรมแดงยังพรมแดง
บ่บ่บ่
เดินรันเวย์เนาะ ปานดาราเดี๋ยวนี้ปานศิลปิน
เด้อกับสุดยอด
เออ
ไปใส่มาใส่กระเบื้องกล่องตามไทย
ศิลปินดังเนาะบาท
โอ้ยดันกูเลยป้าเป้า
บาหรือเปล่า
หาหรือเปล่า
ดังแมบ
หาเรา
ว่าจะไปซื้อปลาเผากับหมู
แต่ไม่ซื้อ
ป้าพ่อก็ซื้อ
ไม่หรอก
บอลอันนี้มาเบิ่งก่อนเพื่ออยากกินเพื่อซื้อไปฝากเพิ่นแหม เพิ่นสิ แต่ว่าบ่มีเงิน
เออว่ามีเงินกัน
เส้นเจ้าบ่ทันโอนเงินให้ข้อยอยู่อ้าย
เออ เส้นเส้น
โอนมาเด้อบ่โอนประจานนะครับ
เฮ้ยอย่า
เจอกันหน้าเฟซนะครับ
ใช่
อาจารย์เลย
ดังในช่วง ตั้งแต่
ไก่จะสามนาทีไปเออแปดเลยไปเดี๋ยวนี้ขึ้นโดนแท้
บ่ มาหลายคลิปเด้
มันอยู่สั่นไทยรู้จักเลย
สั้นนี้แหละ เด้นั่นดิ ยางไม่เดียววนอยู่นี่ล่ะ
ปานดาราละกล่องตัง
เออ กล่องน้ำหนักปาดารา
ปาล์มก็จะเห็นหัวร้ายหัวล้านๆหัว
<laughs> มันสิถ่ายจังได กัน มันสิถ่ายอันมุมเสยกับบ่เห็นหยังเนาะนี่
ปากค่ะ ปากค่ะ
ถ่ายมุมเสยกับบ่เห็นหยังพี่น้อง
หัวแล้วแห้งบางอยู่ไหม
มาซื้อแนวกิน
หัวแห้งบางอยู่แห้ง
อ๋อสิสิออกน้ำอยากกินอยากกินอยู่สิออกน้ำ
ใต้ตะหัวกันอยู่ อ่า
นี่นะครับพี่น้องซื้อโดนัทนะครับสิบสองชิ้นร้อยเก้าเก้านะครับพี่น้อง
ส่งอย่าง
มาเด้อเฮาสิได้อีหยังแหน่
หัวแห้งบางอยู่แห้งใส่ตะกันนี่กันแห้งใส่ตะหัวกันเนาะอย่างเงี้ยเนาะ